สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาส่งงานการ config router นะครับ ให้มาที่อันแรก แล้วก็เลื่อนไปที่อันขวาสุดมาที่ PC อันนี้ใช้อันขวาสุดครับผมก็มาที่รูปสายฟ้านะครับ เลือกสายที่ 3 ต่อไปก็จะเป็นใส่ IP เครื่อง กำหนดไว้ก่อนนะว่าคอมไหนจะเป็น IP ตัวไหน แล้วก็ IP router นะครับ แล้วก็มาใส่ IP ของคอมกันนะครับ อันนี้ตรง default gateway นี่จะเป็น IP ของเราเตอร์นะครับ ทำแบบนี้ 2 เครื่องนะครับ โอเค เราตั้งค่า IP ของ PC เสร็จแล้ว เราก็ต้องไปตั้งที่เราเตอร์ต่อนะฮะแล้วก็ตามด้วย in ของสายอันนี้นะครับ IP address อันนี้จะใส่เป็น IP address ของเราเตอร์นะฮะ Ctrl Z W R แล้วก็ต้องเปิดเครื่องด้วยนะครับ โอเคครับ ต่อไปเราก็จะมารอเครื่องมันเปิดนะฮะ โดยตรงนี้จะเป็นลูกศรสีเขียว ก็คือมันเปิดติดแล้ว เดี๋ยวผมจะทำอีกเครื่องเผื่อไว้ก่อน ทำเผื่อไว้สองฝั่งนะฮะ นี่ครับ ตอนนี้เครื่องมันติดแล้วเราจะมาลองปิงดู ตามด้วย IP router นะครับ โอเคนะฮะ ต่อไปทำสองเครื่องที่เหลือครับผม ทำเหมือนกันกับเครื่องแรก แล้วก็กำหนด IP นะครับ 8.2.1 จุด โอเคครับ ตอนนี้เราได้ IP ครบทุกเครื่องแล้วนะครับ แล้วก็ทำเหมือนกันกับเครื่องแรกนะฮะ ตามด้วย IP router โอเคครับผม ฝั่งนี้เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็มาเขียนมาเซตเราเตอร์ต่อนะฮะ ไปที่ enable แล้วก็ config terminal ตามด้วย int ของสายที่มันเชื่อมนะครับตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็น f 0-0 แล้วก็ IP address ของเราเตอร์นะครับ Ctrl Z แล้วตามด้วย WR โอเค แล้วก็ต้องเปิดเครื่องด้วยนะครับ โอเคครับผม รอนะครับ รอให้มันเป็นสายสีเขียว ตอนนี้มันกำลังเปิด แล้วเราจะลองพิมพ์คำสั่ง ping ไว้ ตอนนี้เครื่องเปิดเดี๋ยวเราจะลอง ping หาเราเตอร์นะครับ โอเคฮะ นี้ใช้ได้ แล้วก็เราไปต่อเครื่องตามครับผม เซตเราเตอร์ต่อ Enable เป็น 92.3 โอเคครับนั้นนี้เราก็เสร็จ 3 เครื่องแล้วนะครับ แล้วก็รอให้เครื่อง 3 เปิดติด ถ้าเครื่องมันเปิดไม่ติดนะครับ มันจะหากันไม่เจอนะครับ จะหากันไม่เจอแบบนี้ ถ้าเครื่องยังเปิดไม่ติด เราไปที่ Physical นะครับ แล้วก็ต้องกดปิดเครื่องด้วยนะครับ ถ้าไม่ปิดเครื่องมันจะพัง มาที่ SFP ครับผม ไป 2 อัน แล้วก็ไปที่ SMB โอเค เราจะทำแบบนี้ 3 เครื่องนะครับ เราต้องกดเปิดเครื่องด้วยนะครับ ไม่ใช่ปิดแล้วปิดเลย ไปที่นี่นะครับ SFP ใส่ไป 2 อัน แล้วก็ไปที่ SMB ต่อ จะเห็นว่าบางอันมันเปิดไม่ขึ้นนะครับ เราจะต้องไป no shut ใหม่ ที่ gn config terminal ตามด้วยสายนะครับ แล้วก็ no shut ใหม่รอบหนึ่ง โอเคครับ ตอนนี้ก็เปิดเครื่องได้ทุกเครื่องนะครับ ต่อไปเราก็ไปที่สายสีส้มครับ เราจะเชื่อมกันเข้า 3 เครื่องครับ โอเคฮะ ต่อไปจะเป็นการตั้ง IP ของสายเส้นสีแดงนะฮะ เราจะเริ่มกับฝั่งนี้ก่อนนะครับ เป็น 192.168.4.1 นะครับ ก็ฝั่งนี้ก็จะเป็น 192.168.4.2 จัดให้มันดูง่ายนะครับ ก็เราต้องทำแบบนี้ทั้งทุกฝั่งเลยนะฮะ นี่เป็นฝั่งนี้ 92.8.5 นี่เป็น 92.8.2 จัดให้มันดูง่ายครับ ไปให้เราไปที่เราเตอร์เครื่องนี้นะครับ Config Terminal ตามด้วย int ของเส้นสีแดงนะฮะ ก็คือเส้นกิจ ใส่เป็น G 0-2-0 ตามด้วย IP address นะครับ แล้วก็ใส่ WR ตามครับ แล้วก็ไปที่ config terminal เราต้องทำสองฝั่งนะครับ มันจะมีฝั่งกิจ020 แล้วก็กิจ030 ด้วยนะครับ ตามด้วย int g 0ขีด ตามด้วย IP address 92.168. เป็นจุด6.2 โอเคครับผม อันนี้ฝั่งนี้เราก็จะเสร็จแล้วนะครับ ก็ต้องทำแบบนี้ทุกฝั่งแล้วก็ฝั่งนี้กับฝั่งนี้ด้วยนะ ตามด้วย IP address ของขีด020นะครับ ก็ โอเคครับ เสร็จแล้วอีกฝั่ง แล้วก็ฝั่งนี้นะครับ คือฝั่งสุดท้าย เขียนผิดนะ ตอนนี้เราก็ได้เสร็จเราทำเสร็จแล้ว3ฝั่งครับ ต่อไปจะเป็น network ของ3อันนี้นะครับ3เราเตอร์นี้ ซึ่งผมทำไปแล้ว network ก็คือเลข IP 3ตัวนี้นะครับ ก็คือนี่ก็คือ 10 40 แล้วก็ 60 ครับผม เทอร์ครับ เสร็จแล้วฝั่ง อันนี้ก็จะเป็น 40 เอ้ย 30 40 50 ครับ อันนี้ก็จะเป็น 20 50 60 ครับ โอเคครับ อันนี้ก็คือเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปเราจะลอง ping ดูนะครับ ping จากเครื่อง 3.32 มา 1.21 นะครับ 2.1 8.2.2 เขียนผิดครับ โอเคครับผม อันนี้ก็เจอนะครับ เครื่องนี้มาเครื่องนี้เจอนะครับ ลองเป็นเครื่องจุดสองสองครับ เจอ จุดสองจุด นี่ครับผมเจอครับ เราจะลองจากเครื่องจุดสองสอง ไปเครื่องนี้ดูนะครับ พูดผิดนะเราจะลอง ping จากเครื่องนี้มาตรงนี้ดูนะครับ เมื่อกี้ผม ping จากตรงนี้ลงมาตรงนี้นะครับ ผมอธิบายผิดนะ โอเคฮะ เมื่อกี้เรา ping จากตรงนี้นะครับ มาเครื่องข้างบนสุด ก็ ping ได้ครับผม ลองเครื่องข้างๆ ไปจะลองจากตรงนี้มาตรงนี้ดูนะครับ โอเคครับผมเจอ เอาไปสามหนึ่งครับ เจอครับผม โอเคครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณครับ